ก็สวัสดีคนดูด้วยนะครับผมอยู่กับผมเองในช่อง Keaw Story นะครับผมวันนี้นะฮะผมก็จะมาแจกอีกเช่นเคยนะผมรหัสนี้เพิ่งเข้าใหม่เลยเนาะเป็นรหัสโมจิตื่นนะครับผม โมจิตื่นหมัดก็อดฮิวแมนนะครับผมมีดาบคู่และก็กีตาร์โบงนะผมหลักๆนะ ตัวนี้นะผมค่าหอยอยู่ที่ 2.5 ล้าน M นะครับผมไอเทมนะครับเดี๋ยว ไอเทมก็มีตามนี้เลยผมตามเท่าที่เห็นแล้วผม มีหอกคาตาคุริดาบยามะนะครับผม มีหมวกแอดมินด้วยนะครับ แล้วก็ผลก็มี control นะผมที่น่าจะดีนะ ดีสำหรับใน รหัสนี้นะครับผมเป็นรหัสที่เพิ่งได้มาใหม่เลยเนาะมีเศษแก้วให้นะครับผมแล้วก็ มันชื่ออะไรเอ่ยเดี๋ยวอ่านก่อน อ่านไม่ออกอะเอาเป็นว่ามันคือ พลอยแล้วมันคือพลอยเนาะ ก็รหัสนี้มีตามนี้ผมมีฮาคิสีลุงนะครับ ซึ่งรหัสนี้ผมกติกาง่ายๆเหมือนเดิมครับผมกดไลค์กดติดตามช่องของผมเองนะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์เพจนะผมเพจของผมเพจนี้ขึ้นรูปมาให้แล้วนะแล้วก็กด ติดตาม TikTok ครับผมเดี๋ยวขึ้นรูปให้ทางซ้ายทางขวาเหมือนเดิมเลย หลังจากนั้นนะผม ให้แคปรูปและทักมาที่เพจของผมนะ แล้ว ก็ ทำเหมือนเดิมผมเหมือนทุกๆคลิปเลยคือส่งรูปมาปุ๊บก็ส่งชื่อมานะผม ชื่อเราจะใส่เป็นอะไรก็ได้นะผมเดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ในวงล้อให้นะผมขึ้นรูปเลยแปะปึ๊บ นี่ครับผม ก็ ผมจะเอาชื่อของทุกคนนะผมไปสุ่มนะผมว่าใครจะได้ ID นี้นะผม ใครอยากได้ก็มาเล่นกิจกรรมกันนะผมรอลุ้นได้ทุกวันนะผม 3-5 วันผมแจกทีหรือบางวันผมอาจจะแจกถี่เลยนะครับผม ตัวนี้ก็ถือว่าเก่งพอสมควรนะผมถือว่าเป็นตัวที่ดีนะใครอยากได้ใครอยากโดน ก็ทำตามกติกาได้เลยครับผมขอบคุณครับ